เหลือจะเชื่อดาวโอลิแฟนประกาศตั้งครรภ์อึ้งซ้ำเพราะว่าพ่อของเด็กในท้องคือแฟนแม่
Oh my God!
เรื่องราวนี้ค่ะกลายเป็นคลิปออนไลน์ไปทั่วโลกโซเชียลต่างประเทศเลยนะคะ หลังจากที่มียูทูบเบอร์ชื่อดังคนหนึ่งที่ชื่อว่านิกยาร์ดี้เขามีผู้ติดตามถึง สาม ล้านคน ได้ออกมาเผยแพร่คลิปขณะที่นั่งอยู่กับเจสทีนสาวดาวโอลิแฟนและดานี่สวิงคุณแม่ของเธอ โดยในคลิปนี้นะคะมีเนื้อหาระบุว่าพวกเธอทั้งสองคนกำลังตั้งครรภ์โดยมีระยะห่างกันเพียงสองสัปดาห์ มีหนำซ้ำเด็กในท้องทั้งสองคนยังมีพ่อเป็นคนเดียวกันนั่นก็คือนิกยาร์ดี้นี่แหละค่ะ นั่นหมายความว่าพวกเขาทั้งสามคนมีความสัมพันธ์แล้วก็มีเพศสัมพันธ์แบบสามคน โดยในคลิปนะคะเจสได้ประกาศว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ลูกสาวชื่อนิโค ขณะที่ดานี่สวิงตั้งครรภ์ลูกชายชื่อนิกจูเนียร์ทั้งสองคนนะคะต่างตั้งตารอคอยการกำเนิดของเด็กๆอย่างมาก โดยเฉพาะคุณแม่นะคะก็รู้สึกเซอร์ไพรส์ไม่น้อยเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเธอเนี่ยไม่คิดว่าเธอจะสามารถตั้งครรภ์ได้ในวัยนี้นอกจากนั้นนะคะเจษก็ยังได้พูดกับแม่ของเธอด้วยว่านี่จะเป็นหลานสาวคนแรกของแม่ และเสริมว่าเด็กในท้องของดานี่จะเป็นน้องคนเล็กของฉันด้วย ช่วงเวลาที่ได้รับรู้ข่าวดีครั้งนี้มันสวยงามมากๆ แต่อย่างไรก็ตามค่ะหลังจากที่นิกได้โพสต์คลิปดังกล่าวลงโซเชียลนะคะ ก็มีความเห็นหลายความเห็นแล้วก็ออกมาตั้งข้อสงสัย ชาวเน็ตหลายคนมองว่าการตั้งครรภ์หรือการเผยแพร่คลิปดังกล่าวเนี่ยเป็นคอนเทนต์หรือไม่ เพราะว่าตัวนิกเองนะคะเขาก็เป็นคนที่ถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องการทำคอนเทนต์มาหลายครั้งแล้วล่ะค่ะ โดยผู้ชมบางส่วนนะคะ เชื่อเหลือเกินว่าคลิปนี้มันเป็นคอนเทนต์ไม่ใช่เรื่องจริงทำมาเพื่อสร้างกระแสเท่านั้น พร้อมชี้ให้เห็นถึงความไม่สมเหตุสมผล ผู้ชมรายหนึ่งนะคะ ได้เขียนว่าฉันมองว่าเรื่องนี้ไร้สาระ ฉันเชื่อว่านี่เป็นเพียงละครสั้นเรียกยอดวิว และพวกเขาจะเช่าเด็กมาเพื่อให้ดูน่าเชื่อถือมากขึ้น ซึ่งในขณะที่ชาวเน็ตรายหนึ่งค่ะ ก็ได้กล่าวหาว่านิกที่มีผู้ติดตามหลักล้านเนี่ยทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะกลายเป็นไวรัล อย่างไรก็ตามค่ะ คุณผู้ชมดูคลิปนี้จบแล้วมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคะ แฟนแม่ก็มาทำให้ลูกของแม่ท้อง หลานที่เกิดมาเป็นคนแรกจะมาเป็นน้องสาวของลูกสาวซะงั้น บอกเลยค่ะว่าเป็นเรื่องที่ชุลมุนวุ่นวายกันมากๆ หากว่าใครมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ
โอ้โห งานนี้เรียกได้ว่าหาทำกันแบบสุดๆเลยค่ะ เมื่อชายรายหนึ่งอายุ สี่สิบเจ็ด ปี อยากเพิ่มสมรรถภาพทางเพศให้ตัวเองอึดถึกทน จึงไปนำแหวนมาสวมเอาไว้ที่อวัยวะเพศของตัวเองได้สองวันนะคะ แต่สุดท้ายเอาออกไม่ได้ค่ะ จึงต้องให้ทางกู้ภัยมาช่วยตัดเอาออกให้นั่นเองค่ะ โดยเหตุเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีค่ะโดยทางกู้ภัยนะคะ ได้รับแจ้งมาว่ามีชายอายุ สี่สิบเจ็ด ปี นำแหวนเนี่ยมาสวมเอาไว้ที่อวัยวะเพศของตัวเองค่ะ จนมีอาการ บวมอักเสบ แล้วก็พบว่ามีการติดเชื้อ และตรงบริเวณนั้นมีแผลถลอกด้วยค่ะ งานนี้นะคะ ทีมกู้ภัยจึงต้องนำอุปกรณ์ตัดแหวนมาตัดออกให้ค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นค่ะ เมื่อเจ้าตัวเนี่ยดิ้นไปดิ้นมาด้วยความเจ็บปวดนะคะ จนพยาบาลเนี่ยต้องเข้ามาช่วยกันจับตัวเขาเอาไว้ค่ะ ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ สี่สิบห้า นาทีกันเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชม เมื่อถามเจ้าตัวว่าเกิดอะไรขึ้นกันคะ เจ้าตัวก็ยอมรับกันตรงๆเลยค่ะว่าอยากเพิ่มสมรรถภาพทางเพศให้กับตัวเองอึดถึกทนนานกว่าเดิมค่ะ จึงได้นำเอาแหวนเนี่ยมาสวมที่อวัยวะเพศของตัวเอง แต่ด้านเอาออกไม่ได้ก็เลยกลายเป็นเหตุเรื่องใหญ่แบบนี้ขึ้นมาค่ะ ก็ฝากเอาไว้เป็นอุทาหรณ์กันนะคะ ว่าอย่าหาทำเพราะจากที่คิดว่าจะอึดอาจจะอ๊อกเข้าโรงพยาบาลแทนกันได้ค่ะ เมื่อสาวรายหนึ่งนะคะ พบกล่องปริศนาที่ตั้งไว้อยู่หน้าบ้าน ก็เลยเรียกเจ้าหน้าที่ให้ไปตรวจสอบคิดว่าเป็นระเบิดค่ะ เรื่องราวก็ได้เริ่มขึ้นมานะคะ เมื่อสาวรายหนึ่งค่ะ พบกับกล่องพัสดุปริศนาที่ตั้งเอาไว้อยู่บริเวณหน้าบ้านของตัวเองที่อำเภอเมืองจังหวัดน่าน ซึ่งเธอเนี่ยก็คาดการเอาไว้ว่าอาจจะเป็นวัตถุต้องสงสัยหรือว่ามีระเบิดอยู่ข้างในหรือเปล่า เธอจึงได้มีการโทรไปหาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบค่ะ เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงที่เกิดเหตุนะคะ ก็ได้ทำการตรวจสอบกล่องพัสดุกล่องนี้ค่ะ พบว่ามีน้ำหนักเบาเกินกว่าที่จะเป็นวัตถุอันตราย จึงได้ทำการเปิดกล่องอย่างเบามือนะคะ พอเปิดออกมาเท่านั้นแหละค่ะท่านผู้ชม พบว่าเป็นถุงปลากรอบอยู่ข้างในพร้อมกับจดหมายของงอคืนดี ซึ่งทางเจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะเป็นแฟนเก่ามาขอคืนดีค่ะ โถโถโถ ทำเอาเครียดกันทั้งทีม ที่ไหนได้เป็นถุงปลากรอบนั่นเองค่ะ แต่ก็ยังดีนะคะที่ไม่มีใครได้รับอันตรายหรือเป็นอะไรไป แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดยังไงกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ
Wait, wait.
โอ้โห เจอแบบนี้หัวจะปวดกันไปตามๆกันเลยค่ะคุณผู้ชม ใครเจอแบบนี้ไม่ช็อกบ้างให้มันรู้ไปค่ะ เมื่อมีผู้โดยสารหญิงรายหนึ่งค่ะ ซึ่งเธอเนี่ยได้ถอดเสื้อผ้าตัวเองออกจนหมดลอนจอนกันเลยทีเดียวค่ะ และได้มีการเดินอยู่บนเครื่องบินนะคะ ทำเอาผู้โดยสารคนอื่นๆเนี่ยถึงกับตะลึงตาแตกกันไปเลยค่ะ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะก็ได้เกิดขึ้นบนเที่ยวบินของ Southwest Airlines จากเมืองฮูสตันไปยังฟีนิกซ์ค่ะซึ่งทางด้านผู้โดยสารหญิงรายนี้นะคะ พอถอดเสื้อผ้าออกหมดแล้วเนี่ย เธอได้มีการตะโกนออกมาด้วยค่ะว่าให้ปล่อยเธอออกไปจากที่นี่ ยังไม่พอแค่นั้นนะคะ เธอเนี่ยได้เดินตรงดิ่งไปยังห้องของกัปตันพร้อมกับเคาะประตูดังลั่นเลยค่ะ บอกว่าให้เปิดประตูให้เธอเข้าไปที่ห้องนั้นให้ได้
Wait, wait.
ซึ่งทางกัปตันนะคะก็ไม่ได้เปิดประตูให้เธอเข้าไปแต่อย่างใดค่ะ จึงทำให้เธอเนี่ยต้องเดินไปเดินมาเหมือนเดินแฟชั่นโชว์อยู่บนเครื่องบินนานกว่า ยี่สิบห้า นาทีกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม สุดท้ายนะคะก็มีลูกเรือหญิงคนนึงค่ะไปเอาผ้าเนี่ยมาคลุมตัวให้เธอนะคะ แต่ว่าเธอเนี่ยก็วิ่งหนีออกไปทางเชื่อมเครื่องบินค่ะ ซึ่งหลังจากเกิดเหตุค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ได้เข้ามาดูแลทันทีค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีการตั้งข้อหากับเธอแต่อย่างใดค่ะ แต่ว่าเธอเนี่ยจะถูกนำตัวไปตรวจทางการแพทย์อีกทีค่ะ ซึ่งผู้โดยสารที่ร่วมไฟล์นี้กับเธอนะคะ ทุกคนต่างเอือมระอากับพฤติกรรมนี้ของเธอกันเป็นแถบๆเป็นไปเลยค่ะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ ถ้าหากเจอเหตุการณ์แบบนี้บนเครื่องบินบ้าง จะทำยังไงกันนะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ
Today I'm at the care home visiting my oldest fan.
เอาจริงดิ สาวดาว OnlyFans ชวนคุณปู่วัย แปดสิบสอง มาทำคอนเทนต์ สิบแปด บวก กลายเป็นเรื่องราวสุดไวรัลในโลกโซเชียลต่างประเทศมากๆเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับดาว OnlyFans รายหนึ่ง ซึ่งเธอมีอายุเพียง ยี่สิบสาม ปี เธอคนนี้มีชื่อว่าลิลลี่ฟิลิป นอกจากความสวยความหุ่นดีแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เธอคนนี้เคยสร้างปรากฏการณ์เกี่ยวกับคอนเทนต์ สิบแปด บวกมาแล้วหลายครั้งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการมีเซ็กกับชายหนุ่มกว่า หนึ่งร้อย คนภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือแม้แต่การตั้งครรภ์กับหนุ่มๆเหล่านั้น โดยที่เธอเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพ่อของลูกคือใคร และล่าสุดค่ะลิลลี่ฟิลิปเธอก็ได้สร้างปรากฏการณ์อันตกตะลึงให้กับแฟนๆอีกครั้งผ่านโซเชียลมีเดียของเธอนะคะ โดยในครั้งนี้ค่ะลิลลี่ได้ไปพบปะผู้ชายสูงวัย เพื่อหาคนมาร่วมสนุกในเนื้อหา OnlyFans ของเธอ ลิลลี่ฟิลิปค่ะได้เดินทางไปยังบ้านพักคนชราแห่งหนึ่งในอเมริกานะคะ แล้วก็ไปหาแฟนคลับรุ่นคุณปู่ จากนั้นเนี่ยก็เริ่มถ่ายทำคอนเทนต์ โดยคุณปู่ที่อยู่ในคลิปนะคะ มีชื่อว่าสตีฟอายุ แปดสิบสอง ปี การสวมชุดไปบ้านพักคนชราของลิลลี่ก็ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ ในครั้งนี้นะคะ เธอไปด้วยกระโปรงสั้นแล้วก็เสื้อคาร์ดิแกนคอกว้างค่ะ ถ่ายรูปเซลฟี่กับคุณปู่ที่มีอาการตื่นเต้นมาก ซึ่งคุณปู่นะคะ ถึงขั้นต้องใช้ไม้ค้ำยันตัว เพื่อที่จะถ่ายรูปกับเธอเลยทีเดียว และในคลิปนี้นะคะ คุณปู่สตีฟก็ไม่ใช่คนเดียวที่ได้รับความสนใจเป็นพิเศษจากลิลลี่ค่ะ ลิลลี่ได้เผยภาพภายหลังบน TikTok นะคะ ว่าเธอเนี่ยก็ให้ความบันเทิงกับเพื่อนของคุณปู่อีกสองคนด้วย ในคลิปดังกล่าวนะคะ ลิลลี่ก็มีการพูดหยอกล้อกับคุณปู่ว่า เมื่อฉันบอกว่าฉันไม่รังเกียจผู้ชาย ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่หรือขนาดเท่าไหน ฉันหมายความแบบนั้นจริงๆ คุณปู่และเพื่อนๆเองก็ยิ้มปากฉีกเลยละค่ะ และหากย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนที่ลิลลี่จะไปที่บ้านพักคนชรานะคะ เธอได้โพสต์ข้อความใน TikTok ค่ะว่า เธอเนี่ยต้องการตอบแทนสังคม และกำลังมองหาผู้ชายที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เพื่อเข้าร่วมงานการกุศลกับเธอ นอกจากนั้นค่ะเธอก็ยังบอกว่าเธอเนี่ยสนับสนุนสุภาพบุรุษสูงวัย ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านพักคนชรา หรือคนสูงวัยที่มองหาเพียงความสนุกสนาน หากว่าใครสนใจอยากจะเข้าร่วมกับเธอเนี่ยก็สามารถเข้ามาทัก ดี เอ็ม กันได้ โดยเธอนะคะกล่าวว่าฉันอยากทำงานการกุศลบ้างในขณะที่ฉันอยู่ที่นี่ ใครก็ตามที่อยู่ในบ้านพักคนชราสามารถติดต่อฉันได้ ฉันเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ร่วมทำแม้กระทั่งผู้ชายที่อาจจะเป็นคุณปู่หรือพี่ชายของฉัน เธอประกาศอย่างไม่ใส่ใจในโพสต์โซเชียลมีเดียหลายรายการเลยล่ะค่ะ ก็ต้องบอกว่าเรื่องราวนี้ก็คงจะเป็นคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งนะคะที่แปลกมากๆ แล้วทุกคนล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับการที่จะชวนคุณปู่วัย แปดสิบ บวก มาทำคอนเทนต์สุดสยิวแบบนี้มันจะไหวไหม หรือว่ามันจะมีแรงทำไหมยังไง ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ
โอ้ยโบกเป็นแท็กซี่เลยค่ะคุณพี่ทำเอาวุ่นกันทั้งสนามบินกันเลยทีเดียว เหตุก็เพราะว่าเขาเนี่ยได้ตกเครื่องบินลำดังกล่าวนั่นเองค่ะ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เลยมีการควบคุมตัวเขาออกไป เหตุเกิดขึ้นที่สนามบินเอลเตปูอัน ในเมืองโปโตมอลที่จู่ๆก็มีชายรายหนึ่งค่ะสวมเสื้อสีน้ำเงินอายุ ยี่สิบเก้า ปี เขาเนี่ยได้วิ่งเข้ามายังบริเวณลานจอดเครื่องบิน พร้อมกับขวางทางเครื่องไม่ให้บินออกจากรันเวย์นั่นเองค่ะ โดยที่เขานั้นนะคะจะถูกนำตัวขึ้นศาลในวันอังคารที่ สี่ มีนาคม เขานั้นอาจจะถูกตั้งข้อกล่าวหากระทำผิดฐานประพฤติตัวอันตราย และเป็นอันตรายต่อความปลอดภัยของสนามบินและผู้โดยสารอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังพบประวัติอาชญากรรมของชายรายดังกล่าวอีกด้วยค่ะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ยังไงบ้าง สามารถคอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เรียกได้ว่าแปลกแต่จริงค่ะ เพราะว่าที่บราซิลมีตำรวจสวมชุด Power Ranger แถมมาด้วยชุดมาริโอแล้วก็ลุยจิที่มาร่วมกันจับกลุ่มโจรล้วงกระเป๋ากลางงานคาร์นิวัลที่เซาเปาโลประเทศบราซิลค่ะ งานนี้ก็สร้างความฮือฮาให้กับนักท่องเที่ยวที่มาพบเห็นสุดๆไปเลยค่ะ โดยทางผู้ว่าการรัฐเซาเปาโลได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอของเจ้าหน้าที่ที่สวมชุดตัวละครดังหลากหลายตัวละครที่กำลังจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยในการงานคาร์นิวัลนี้ค่ะ บอกเลยว่าพวกเขาไม่ได้มาเล่นๆนะคะ เพราะว่าสามารถจับผู้ต้องสงสัยได้ถึง หก ราย แล้วก็ยึดโทรศัพท์มือถือได้ทั้งหมดรวมกว่า ยี่สิบสาม เครื่องกันเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังเผยอีกว่ากลุ่มอาชญากรกลุ่มนี้วางแผนกันมาเป็นอย่างดี ถึงขั้นที่ว่าเช่าอพาร์ตเมนต์เพื่อเป็นจุดศูนย์กลางที่รวบรวมของที่ขโมยมาได้ค่ะ เรียกว่าทำกันเป็นขบวนการแบบมืออาชีพกันสุดๆเลยค่ะ แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถรอดพลังของ Power Ranger ไปได้ค่ะ แบบนี้ต้องเรียกว่าจับจริงไม่ใช้ stand-in ที่แท้จริงค่ะ